อยากจะบอกว่า บางที่นะคะบางบริษัทเนี่ยเขาก็ต้องลดพนักงาน ตอนนี้ยังไม่มีบริษัทไหนที่ต้องการที่อยากจะรับลูกเรือแล้วก็เขาค่อยถึงรับพนักงานเข้าไปบินนะคะ เมื่อเอาพนักงานออกเยอะแล้วนะคะ สมมุติถ้าทุกอย่างกลับมาบูมเหมือนเดิมเนี่ยเขาจะต้องการบุคลากรก็คือลูกเรือนั่นเองไปบินไปทำงานนะคะ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ สวัสดีค่ะทุกๆคนทุกคนเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมส่วนพี่ปายก็สบายดีตามอัตภาพนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวเรื่องนะคะ เกิดสมมติถ้าคนไหนที่ยังไม่กดติดตามพี่ปายก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปายทำคลิปในโอกาสต่อไปค่ะ วันนี้นะคะพี่ปายก็จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องทิศทางของการสมัครแอร์ในปี 2021 นะคะ ก็คือปีนี้นั่นเองค่ะ ทิศทางการสมัครแอร์ในปี 2021 นะคะ ในความคิดของพี่ปายนะคะ ทุกคนก็ทราบนะคะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในช่วงประมาณมีนาเนี่ยโควิดเนี่ยมันได้ระบาดไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของโลกนะคะ การระบาดโควิดตั้งแต่มีนาปี 2020 เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เป็น ผลกระทบลูกโซ่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างๆทั่วโลกเนี่ยมีความซบเซาเป็นอย่างมากนะคะ ธุรกิจการบินก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะสายการบินเนี่ยเป็น ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ อย่างหนักเลยนะคะ ทุกคนทราบไหมคะว่าสายการบินบางแห่งเนี่ยเขาก็ต้องลดจำนวนพนักงาน เพราะว่ารายรับไม่ดี รายรับเขาไม่มีมีแต่รายจ่าย บางสายการบินเนี่ยคือ lay off พนักงานไปเลย หรือว่าบางสายการบินเนี่ยคือเอาพนักงานออกจากทุกตำแหน่งนะคะ หรือว่าบางสายการบินเขาก็ล้มละลาย หรือไม่สามารถที่ดำเนินกิจการต่อได้ค่ะ ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วงระยะเวลาที่เกิดเมื่อปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ สายการบินต่างๆเขาก็ปรับกลยุทธ์นะคะ ถ้าบางสายเนี่ยเขาก็แบบไม่มีผู้โดยสารใช่ไหมล่ะเขาก็จะบิน flight cargo เพราะ flight cargo เนี่ยก็สามารถทำเงินได้ดีให้กับบริษัทเลย ก็เหมือน Etihad เคยปรับกลยุทธ์เหมือนกันนะคะเหมือนกับว่าสมมุติถ้าเราบิน flight commercial ไม่ได้เนี่ยเขาก็จะใช้ flight cargo บินเพื่อ เป็นการเอาเงินเข้าบริษัทด้วยนะคะ พี่ว่าหลายสายการบินก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตรงนี้นะคะ จากปีที่แล้วสู่ถึงปีปัจจุบันนี้เองก็คือ หลายสายการบินได้เอาพนักงานออกได้ lay off พนักงานนะคะ ตรงส่วนนี้ในความคิดของพี่ปายนะคะ ว่าทิศทางการสมัครแอร์ในปี 2021 เนี่ยก็ถือว่า พี่ปายคิดว่านะพี่ปายคิดว่าก็คือยังไม่มีสายการบินใหม่ที่จะต้องการรับพนักงานใหม่เพราะว่าโควิดมันยังระบาดอยู่และอีกอย่างก็คือบางประเทศถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยคือยังไม่มั่นใจที่จะเดินทางท่องเที่ยวค่ะตอนนี้นะคะพี่ปายอยากให้ทุกคนคิดตามพี่ปายนะคะ เรามาลองคิดกันว่า สมมุติถ้าสายการบินตะวันออกกลางเนี่ยถ้าเขาอยากจะมารับลูกเรือที่เมืองไทยใช่ไหมล่ะ คือในความคิดของพี่ปายนะพี่ปายคิดว่าไม่มีบริษัทไหนที่เขาแบบอยากมาเมืองไทยมากักตัว14วันแล้วก็ recruit ลูกเรือค่ะ ก็ในตอนนี้นะคะพี่ปายคิดว่าทางสายการบินตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็กำลังรอให้มันทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วก็เขาค่อยถึงรับพนักงานเข้าไปบินนะคะเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าตอนช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายบริษัทเขาเอาพนักงานออกเยอะมากเมื่อเอาพนักงานออกเยอะแล้วนะคะสมมติถ้าทุกอย่างกลับมาบูมเหมือนเดิมเนี่ยเขาจะต้องการบุคลากรก็คือลูกเรือนั่นเองไปบินไปทำงานนะคะตรงส่วนนี้ แต่ในความคิดของพี่ปายนะคะคือพี่ปายอยากให้น้องๆหรือว่าบุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะทำงานเกี่ยวกับ แอร์โฮสเตสหรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะคืออยากให้ทุกคนเนี่ย ตอนช่วงนี้ใช่ไหมตอนช่วงที่คุณมีโอกาสเนี่ยคืออันดับแรกเลยนะคือคุณต้องหาวิธีการเตรียมตัวการเตรียมตัวในที่นี้หมายถึงว่าคือคุณจะต้องศึกษาหาข้อมูลเพราะว่าสมัยนี้นะคะเป็นโลกเป็นยุค 5G แล้วค่ะในโลกของยุค 5G นะคะคือทุกคนสามารถหาข้อมูลได้จากหลายๆช่องทางนะคะมีทั้ง Google แล้วก็ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมากมายค่ะ ส่วนเกิดถ้าใครอยากจะอยู่ในสายอาชีพนี้นะคะข้อมูลเกี่ยวกับการเป็นแอร์เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะคือทุกคนสามารถหา search ข้อมูลแล้วก็ หาเก็บเอาไว้เพื่อเป็นรายละเอียดในการสมัครงานนะคะ การหาแหล่งข้อมูลนะคะก็คือเราสามารถหาได้จากทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็หาข้อมูลได้จากบริษัทสายการบินนั้นๆด้วยค่ะก็เราก็สามารถเข้าไปดูนะคะว่าในเว็บไซต์ของสายการบินนั้นนะว่าเขาจะรับสมัครงานเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างน้อยเราจะได้เตรียมตัวล่วงหน้าค่ะส่วนข้อ2นะคือการเตรียมตัวด้านภาษาอังกฤษนะคะสมมุติถ้าคนไหนที่ภาษาอังกฤษยังไม่แม่นพอ หรือว่าเรายังอ่อนภาษาอังกฤษเนี่ยคุณก็สามารถเรียนรู้จากออนไลน์จากอินเทอร์เน็ตได้หรือว่าถ้าคนไหนอยากจะสะดวกลงคอร์สก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ตอนช่วงนี้ทุกคนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมใช่ไหมล่ะแล้วข้อที่3นะก็คือเอกสารการสมัครงานเนี่ยเกิดถ้าคนไหนยังไม่มีเอกสารการสมัครงานเนี่ยก็ตระเตรียมเอกสารสมัครงานไม่ว่าจะเป็น resume เป็น cover letters หรือว่าเป็นพวก เอกสาร certificate ต่างๆสมมุติถ้าคนไหนที่ทำงานบริษัทเก่ามาแล้วแล้วก็อย่าลืมนะคะขอใบรับรองเอกสารในการทำงานของบริษัทเก่าด้วยนะคะแล้วก็เอกสารต่างๆเลยก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆของทิศทางการสมัครแอร์ในปี 2021 นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับข้อมูลของทิศทางการสมัครแอร์ในปี 2021 ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่พี่ปายได้นำมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้รับฟังกันนะคะ เกิดถ้ายังไงถ้าใครอยากจะทำอาชีพนี้ก็เหมือนที่พี่ปายบอกข้างต้นนะก็คือเราจะต้องเตรียมตัวใช่ไหมล่ะเราต้องเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นเตรียมตัวในเรื่องของการค้นหาข้อมูลต่างๆ เรื่องการพัฒนาทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวเรื่องเอกสารต่างๆค่ะ เกิดถ้าไงวันนี้พี่ปายขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามา คุยกันเรื่องอื่นอีกนะ แต่ยังไม่บอกว่าพี่ปายจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ เกิดถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ปายขอตัวไปก่อนนะคะ น้องแมวก็ไปด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชุกรันมาสลามาขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปที่ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วนะคะ นี่เขามาขออาหาร อยากจะบอกว่าพี่ปายมีแมวตั้ง10ตัว เขามาขออาหาร ฮัลโหล ไปแล้วค่ะ <laughs>